และสถานที่ผมอยู่แห่งนี้ตอนนี้นะครับคือสำนักงานใหญ่ของ D Network Academy ศูนย์พัฒนาบุคลากรด้านออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ตั้งอยู่บนพื้นที่ขนาดถึง สิบเอ็ด ไร่ครับ และแน่นอนครับว่าอาคารด้านหลังผมเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากเขตมินบุรี ถ้าใครอยู่แถวๆนี้นะครับจะทราบดีครับว่าเป็นเมืองแห่งปลา เราจึงมีรูปปลาวาฬสีทองนะครับอยู่ด้านหลังนะฮะเราจึงตั้งชื่อว่าอาคารวาฬทองครับทั้งหมดทั้งมวลครับมีทั้งหมด สี่ ชั้น และมีห้องการเรียนรู้การสอนนะครับ สิบสี่ ห้องรองรับการเรียนได้พร้อมกันถึง สิบสี่ คลาสครับและอย่างแน่นอนนะฮะตึกอาคารกว้างขวางขนาดนี้ เรารองรับนักธุรกิจและคนที่อยากจะเข้ามาเรียนรู้คนที่สนใจได้สูงสุดถึง สองพัน คนครับ มองซ้ายมองขวามีที่จอดรถถูกต้องไหมฮะ เห็นกว้างใหญ่ขนาดนี้ ห้าร้อย คันชิวๆแน่นอน และที่สำคัญเลยคือเราเล็งเห็นครับถึงการประหยัดพลังงาน การรักโลก รักสิ่งแวดล้อม แล้วจึงออกแบบตึกให้ทันสมัยครับ ด้วยการใส่เทคโนโลยีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโซลาร์เซลล์ก็ดีนะฮะ หรือว่าจะเป็นแอร์ใหม่ๆ ที่ช่วยให้เรารักโลกมากขึ้น ประหยัดพลังงานมากขึ้นด้วยครับ เมื่อเราผ่านมาตรการด้านความปลอดภัยกันเข้ามาแล้วนะครับ พื้นที่ในส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นพื้นที่ของ Co-working Space ก็จะเป็นพื้นที่นะครับที่ผู้ที่สนใจจะเข้ามาพูดคุยธุรกิจกันนะครับ โดยถูกต้องตามหลัก Social Distancing ก็คือมีการเว้นระยะอย่างชัดเจนถูกต้องเพื่อความปลอดภัยของทุกท่านครับ และทางด้านซ้ายมือของผมนะครับก็จะเป็นเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์นะครับในการสอบถามอะไรต่างๆนะครับรวมถึงคอร์สการเรียนการสอน ถ้าเกิดท่านใดสนใจเรียนเชิญได้เลยนะครับ อย่างที่ผมบอกไปเมื่อข้างต้นนะครับว่า D Network Academy ของเราเนี่ยได้มีห้องที่สามารถเรียนรู้ได้ถึง สิบสี่ ห้อง สิบสี่ คลาสด้วยกัน ห้องนี้มีชื่อว่าห้องพระอาทิตย์ครับ ก่อนที่จะมีการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยห้องนี้เนี่ยเอาไว้เรียนรู้เกี่ยวกับด้านการตลาดออนไลน์ และสามารถจุนักธุรกิจและผู้ที่อยากจะเข้ามาเรียนรู้ได้ถึงสูงสุดถึง สี่ร้อย คนด้วยกันนะครับ แต่พอมีเจ้าสถานการณ์นี้เกิดขึ้นเราเลยปรับเปลี่ยนเป็นห้องที่ใช้ในการทำกิจกรรมอย่างอื่นแทน กว้างใหญ่ไพศาลแบบนี้นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านอย่างยิ่งนะฮะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูห้องอื่นกันครับผม สำหรับห้องนี้นะครับ ชื่อห้องว่า Digital Turn Pro นะครับ ก็จะมีการอบรมการเรียนรู้การสอนการตลาดออนไลน์ แต่พอมีการระบาดของโควิด สิบเก้า มาเนี่ย เราเลยยกทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไว้บนโลกออนไลน์นะครับ ห้องนี้ก็น่าจะจุคนได้ประมาณ สองร้อย นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าบรรยากาศการสอนบนโลกออนไลน์จริงๆเนี่ยเขาเป็นยังไงจะเข้มข้นขนาดไหน เดี๋ยวมาดูกันครับ สวัสดีครับโค้ชเรียนเชิญนิดนึงเรียนเชิญนิดนึง
ครับ ครับยินดีครับผม
เมื่อกี้มาแอบดูเลยกล้องติดตามมาเลยมาแอบดูเห็นบรรยากาศกำลังเข้มข้นเลย
อ๋อเป็นยังไงบ้างครับ ครับ ครับผม
อย่างหลักสูตรเมื่อกี้คือหลักสูตรอะไรครับ
อ่าหลักสูตร DNW Platform Digital Gen ครับ
ครับผมและนี่คือโค้ชสามารถเดี๋ยวแนะนำตัวให้กับทุกท่านนิดนึงครับ
ครับสวัสดีทุกท่านครับผมโค้ชสามารถวัชระเกียรติศักดิ์นะครับเป็นหนึ่งในทีมผู้ดูแลหลักสูตรอ่า DNW Platform Digital Gen ครับ
โอเคก็คือสำหรับหลักสูตรนี้ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับการตลาดออนไลน์ถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องเลยครับผม
ก็จะวางพื้นฐานตั้งแต่แรกสำหรับผมเนี่ยผมไม่มีความรู้เลยผมสามารถเรียนได้ไหมครับ
โอ้ยเหมาะมากๆเลยครับเพราะว่าสำหรับใครก็ตามที่ไม่มีพื้นฐานไม่มีความรู้เนี่ยคอร์สนี้นะครับเราสอนตั้งแต่พื้นฐานเลยบางคนเนี่ยไม่เคยใช้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์มาก่อนเลยก็สามารถที่จะเรียนได้ครับ
ครับ อืมอันนี้เนี่ยอมสงสัยนิดนึงคือก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีการระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ย
ครับผม
เราจะสอนที่นี่คือเรามีหลายห้องประชุมอยู่แล้วแหละ
ใช่ครับ
แต่นี่คือการปรับตัวของเรา
ครับผมใช่ครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยในห้องเรียนต่างๆเนี่ยเรามีการสอนใน DNW Platform Digital Gen เนี่ยก็มีคนมาเรียน
ครับ
เป็นหลักร้อยคนเลยทีเดียวต่อรุ่นนะครับผม
ว้าว ต่อรุ่นด้วย
ใช่แต่พอมีโควิด สิบเก้า เข้ามาเนี่ยนะครับก็เรียกว่าเราก็ตอบสนองกับนโยบายของทางราชการนะครับเราก็เลยขยับเอาอ่าคอร์สหลักสูตรของเราเนี่ยไปอยู่บนดิจิทัลอยู่บนออนไลน์ทั้งหมดเลย
ครับ โอ้โห
ครับผม
ถือว่าเป็นการปรับตัวที่แบบว่าได้ทันยุคทันสมัยมากเป็นยังไงบ้างครับวันนี้สถานที่ที่ผมพามาทุกท่านเห็นแล้วไหมครับว่าเรามีพื้นที่ที่จะรองรับทุกท่านนะครับรวมถึงคอร์สการเรียนรู้ต่างๆที่น่าสนใจมากๆโดยโค้ชผู้เชี่ยวชาญซึ่งวันนี้เราได้เจอแบบ Exclusive เลยถือว่าเป็นโอกาสที่หาได้ยากมากๆนะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครอยากจะพัฒนาศักยภาพตัวเองนะครับเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเราด้วยกันนะครับทักไปหาเลยครับใครก็ตามที่ส่งลิงก์นี้หรือวิดีโอนี้มาให้กับท่านนะครับแล้วพบกันครับ